นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอบคุณทุกเหล่าทัพที่ทุ่มเทเสียสละปฏิบัติภารกิจเพื่อประชาชน พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ 4 ประจำปี 2564 ที่กองบัญชาการกองทัพอากาศโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้แจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความขอบคุณทุกเหล่าทัพที่ทุ่มเทเสียสละทำให้ภารกิจต่างๆของรัฐบาลคลี่คลายไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาโควิด -19 การแก้ไขปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามการจัดรถรับส่งในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อการแจกจ่ายอาหารให้กับชุมชนที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งการบริจาคโลหิตซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนสามารถบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนได้เป็นอย่างมาก สำหรับการประชุมในวันนี้กองทัพบกได้นำเสนอปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในภาคเหนือโดยได้จัดตั้งกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าเพื่อบูรณาการกับส่วนราชการในพื้นที่ส่งผลให้สถานการณ์ในปีนี้ดีขึ้นตามลำดับ ขณะที่กองทัพอากาศยืนยันถึงขีดความสามารถด้านข่าวกรองในการเฝ้าตรวจลาดตระเวนและปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางสนับสนุนภารกิจการดับไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือเพื่อยืนยันจุดเกิดไฟป่าทำให้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าภาคพื้นสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น